ก็สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ก่อนนานๆที่เนาะจะมีโอกาสมาต่อนกครับช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยครับ ตอนนี้ก็เลยเอามาออกหมายหน่อยครับ เจ้าแก้วมานะครับผม มาเช้าๆครับ ชมวิวไปก่อนครับผมแล้วหาต้นใส่ได้แล้วก็จะลองใส่ดูครับผม นี่นะฮะ หมายแรกผมจะใส่เสาต้นนี้แหละครับ นี่ เห็นนกไปขันอยู่ฝั่งนู้นครับ ต้นวาต้น ทั้งนี้ครับ ทั้งบ้านคนน่าจะออกมาเนาะ ครับตัวนึงครับ อยู่ฝั่งนี้ครับผม ลองตั้งพเนียดแล้วลองถ่ายให้ดูครับผม อ้าว อย่างเหนียวครับพี่น้องเอ้ย จ้องจ้องมองมอง ขยับไปขยับมายังไม่ยอมโดดลง เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห ทำเสียวๆครับได้แค่เสียวๆเอาแล้ว เอาแล้ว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 ครับ เอา ดูสิ เหนียวขนาดไหนเนี่ย เอาดิ เอาสิเอาสิ เป็นคอนไหมอันนั้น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  อันนั้น ขยับเข้ามาใกล้ๆขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมา อย่าหนีนะโอ้โหทำท่าจะหนีอ่ะ ขยับมาครับขยับมา อาการระแวงอ่ะ ไม่ต้องระแวงพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยกระโดดขึ้นนิดเดียวก็ กระโดดขึ้นนิดนึงก็พอแล้ว อันน่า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  ขยับเข้ามาใกล้ๆอีกสักนิด <laughs> คุณกับพี่น้องเอ้ย โอ้โหอย่าเดินหนีดิครับ ไงครับ เสียงกลางไปใหญ่เอาไงเนาะ เอาเนาะเอาเนาะเอาเนาะ รถมอเตอร์ไซค์ก็จะมาครับพี่น้องเอ้ย เอาไงเนาะเอาไงเนาะ โอ้โหรถมาครับ เรียบร้อยโอ้ ฟาดรุดครับผม ไปเลยครับแบบนี้เรียบร้อย โอ้โหเสียดายครับ เหยียบปลายคอนซะงั้นเองโอ้โห โอ้โห เหยียบคอนแล้วครับไปรุดครับเหยียบไปปลายคอนครับผม โอ้โห แม่งตัวนี้มันลู่ครับโดดไปโดดมาสุดท้ายเหยียบ ไปปลายครับไม่ติดครับ ได้นกลู่อีกแล้วตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่นะ เสียงเรียกดุดุดีครับ โอ้โหเสียดายครับเสียดายเสียดายตัวนี้ เอาลงกันครับผม ดูดิ ผมใส่สุดยืดเลยนะ สุดยืดเลยล่ะ โคตรเสียวละตัวเนี้ย เอาลงแบบมือเดียวด้วย โอ้ เอา ลงแบบสุดเสียวเลยละครับนี่ละ แหมเอ้ยเสียดายจังเลย น่าจะได้ออกเอาแม่ตกพลาดซะงั้น นี่มันเหยียบไปปลายตรงนี้ครับ เหยียบปะไปปั๊บ โอ้โหรุดเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายจังเลย แก้วทำเต็มที่แล้วล่ะครับ ไม่เป็นไรครับย้ายครับย้ายครับ ไปย้ายทีกัน นกก็เหนียวเหนียวจะมา ตบผาดอีก <laughs> เสียดาย ไปลุ้นต่อลุ้นต่อไม้ใหม่กัน หาไม้ใหม่กันดีกว่า นู่นมีตัวหนึ่งครับนู่น
ผม มาใกล้ๆแล้วครับตรงนี้ นี่ครับ ไปละออกไปละ ออกหากันต่อแล้วเอ้า เอาละครับมีรุ่นครับ แก้วดึงเต็มที่ครับ เอ๊นกป่าไปทางไหน โอ้บินผ่านครับ นี่แหละ บินไปทางไหนวะลงดินครับ ตัวหนึ่งไปครับบินปั๊บ ไปปั๊บรถมาเลย นะครับอุ้ยหน้าช้าแล้วครับ เอาหน้าช้าแล้วครับผม เอาแล้วครับเอาแล้วโอ้โหรถมาพอดียังไง ยังไงครับแก้วครูใส่ละ ครูใส่ละ อ๋อเปล่าครูครับครูใส่ละเอา ครับครับมีรุ่นครับ ปลาครูใส่แก้วครูใส่เหมือนกัน ใกล้กันครับ เอายังไงครับ เสียงกลางๆครับผม ไม่รู้ครับจะมีหมาไหมครับ โอ้ยหันไปไหน โอ้โหบินออกเฉยครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ มีแต่แห้วครับ <laughs> แห้วเต็ม เพนียดเลย ตบหลุดครับตัวหนึ่ง เอาอีก2ไม้ก็เหนียวครับเหนียวจัดเลยครับผมวันนี้ก็ไม่มีแต้มนะครับผม ยังไงไม่เป็นไรไม่ท้อครับเดี๋ยววันหลังมาใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ